นะคะทีนี้มาดูกันว่านะคะ สังคมทุกวันนี้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะในด้านการดำเนินชีวิตเขาบอกว่านะคะพ่อกับแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องตื่นเช้านะคะเพื่อรีบเร่งไปทำงานและก็ส่งเราให้ทันเวลาเรียนนะคะคนในชุมชนประกอบอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเป็นในสมัยก่อนนะคะอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทยก็จะเป็นอะไรคะเกษตรกรรมนั่นเองนะคะการปลูกผักทำไร่ทำนาทำสวนนะคะเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่แต่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาชีพของเรานะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นตามความถนัดและก็เทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณหมอคุณครูนะคะทหารตำรวจนะคะ อย่างนี้เป็นต้นบางคนเปิดร้านอาหารทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแต่ทุกวันแต่นะคะในอดีตนะคะถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่นะคะเรามีใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะคะการใช้ยานพาหนะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถประจำทางรถไฟฟ้านะคะจึงมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรคะเราเร่งรีบใช่ไหมคะอันไหนที่สามารถทำให้เราไปทำงานได้ทันเวลาไปเรียนได้ทันเวลาบ้างคะเด็กๆนะคะมาดูกันเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะการเดินทางนะคะของคนในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถไฟเครื่องบินนะคะโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆได้มากเลยนะคะรวมทั้งผู้ปกครองเราด้วยนะคะ ทีนี้มา